สวัสดีสวีดัตอยู่ผม RatchaiTh ในคลิปนี้เราก็มีกันใน Minecraft One Block อี พี ที่หนึ่งกับน้องๆนะครับทุกคนโอเคสองคนนี้นะฮะซึ่งในคลิปนี้เราสามคนเราก็จะมา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาเล่น Minecraft One Block กันนะครับทุกคนตอนนี้อย่าเพิ่งขุดตอนนี้อย่าเพิ่งขุดตอนนี้อย่าเพิ่งขุดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับ โยโยโย อ้าว
อะไรเฮ้ยเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย
<laughs> เอาเฮ้ย
เดี๋ยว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 แปลกๆแล้วแปลกๆแล้ว
เดี๋ยว เป็นการเปิดคลิป
แปลกๆแล้วไม่ใช่แล้ว
เป็นการเปิดคลิปแบบปกตินะครับ เฮ้ยเอายังยังยังไม่ตกโลกกับสองคนเลยเอาเพิ่งอย่าเพิ่งขุดใช่ไหม เฮ้ย
ใช่ ผมพี่ให้ผมพูดก่อนโอเคได้บล็อกมาแล้ว โอเค
โอ โอเคโอเคเดี๋ยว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 ขอขอมุมพี่ก่อนขอมุมพี่ก่อนเออได้มุมพี่แล้วได้มุมพี่แล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง นี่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 นะ
เอ้ยมีใครตีน้องวะ
ไออีกคน ผมเป็นคนขุดเองผมขุดเอง
<laughs> อุ้ยเจอเจอแล้วเจอแล้วลอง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 เปิดหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวพี่โทษพี่โทษขอโทษขอโทษขอโทษ
เอ้า
ขอโทษน้องขอโทษขอโทษ ใครก็ได้ขอขอขยายพื้นที่หน่อยน้องหมีแบแบเออดีมากครับน้อง
ไอหมีแบแบครับผมกระต่ายครับ
ทีนี้เราจะได้มีพื้นที่กันแล้วอุ้ย intro มาแล้วทุกคน
นี่ไง สองเฟส
นี่ phase อะไรเนี่ย
สองเฟส
อุ้ยฟักทองครับทุกคน มีไม้ด้วยขอไม้ขอไม้หน่อยพี่ขอไม้หน่อย พี่ขอไม้หน่อย
โอเคได้เลย
โอเคขอบคุณครับอ้าวไม้ดูดเลย โอเคโอเคขอบคุณน้อง
วันบล็อกนี้ นี่ไม่เป็น
เดี๋ยวเราจะไม้ทำเป็นไม้แพลงนะครับมา
เฮ้ยอย่าเดี๋ยวอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อ่ะพี่เอาพี่เอาไม้มาก่อนอย่าเพิ่ง
ไงไงอะ
อันเนี้ยมันเอาไปทำโมดิวได้แล้วเราสามารถปลูกตา
ใช้อะไรขุดอะ
ไม่เป็นไรจะตีได้ต่อไม่เป็นไรมันมีอีกไม่เป็นไรคุณเลยนายคุณเลยนายคุณเลย
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่เอาไม้แพลงขยายในหีบนี่มีอะไรบ้างน้องเฮ้ยน้องโทษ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 น้องโทษน้อง
บล็อกกระดูก
เฮ้ยน้องโทษ
ขนมปังสองก้อนบล็อกปังอันหนึ่งเลยนะพี่
โทษโทษโทษโอ้โหพี่จะเปิดกล่องเฉยมือซนไปหน่อยแป๊บนึง
อาผมลงให้
โทษโทษโทษ
เพิ่งนายนายทุบกล่องดีกว่าอย่าไปเปิด
โอเค อุ้ยหมูหมูเก็บหมูไว้เก็บหมูไว้เก็บหมูไว้
อุ้ย อาหารอาหาร เก็บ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 ยา
เก็บไว้เก็บไว้ทำไงดีอะ
แดงนี่สำคัญ
อย่าอย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปยุ่งกับมัน เราหาบล็อกที่มันดีๆดีฝ่า ลองลองหาบล็อก อุ้ยปลูกต้นไม้แล้วโอ้โหได้ต้นไม้แล้วเดี๋ยวพี่ตัด เฮ้ย อย่าเพิ่งตื่นตระหนกไอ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 วัวอย่าเพิ่งตื่นตระหนกโอเคพี่ได้ pickaxe แล้วน้องดาบเราไม่ต้องใช้หรอกมั้งเดี๋ยวพี่จะ
เถอะเถอะเถอะ สำคัญมาก
craft อุปกรณ์ให้นะขอไม้มาขยายก่อนนะเพราะว่าตอนนี้เราต้องการพื้นที่มากๆตอนนี้พี่ได้ทำการกางอาณาเขต ขนาดใหญ่หุ้ยมีหมูมีสัตว์เต็มเลยนะทุกคนตอนนี้บน one block เราก็มีอะไรวุ่นวายเยอะมากๆนะครับ
เยอะแบบวุ่นเฮ้ย
โอ้โหยังเราต้องค่อยๆนะไม่ให้สัตว์มันตกลงไปจะได้เป็นอาหารนันโอชาให้เราตอนนี้ยังไม่ถึง
กินนะ ใช่
phase เห็ด phase นั้นอีกเหรอ ตอนนี้เราต้องการทอสมาเลยนะ
เฟสหินอยู่เฟสหินอันดับ สอง
อ๋อเข้าใจแล้วพี่ได้ต้นไม้มาแล้วน้องพี่ปลูกไว้ตรงนี้นะโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวพี่ขุดเอง เดี๋ยวจะค้าไปเป็นสแลบ
อุ้ยเดี๋ยวนะวัว วิ
โอเคฮะทุกคน
นี่ไงผสมพันธุ์นี่จัดการ
อุ้ยได้ลูกหลานแล้วทุกคนตอนนี้ ลูกหลานวัวตอนนี้ขยายพื้นที่แบบจากบล็อกเดียวตอนนี้เป็นหลายหลายบล็อกแล้วตอนนี้ทุกคน เราต้องสามัคคีกันฮะ
พี่ไปเอาโต๊ะเห็ดใกล้ๆโต๊ะครับก่อน
โอเคมาเดี๋ยวพี่ไปเอาก่อนนะ ซุปเห็ดเก๊กเอาให้พี่เห็นละโอ้โหและซุปเห็ดแบบอย่างเยอะ สามถ้วยเลย
ใช่ที่พี่ ไม่ถ้าพี่กินอ่ะมันจะได้ถ้วยด้วยนะ
อ๋อน่าสนใจ เราต้องเก็บ
พี่กินแล้วมันจะได้ถ้วยคืน
เราต้องเก็บวัวนี้เอาไว้นะฮะตอนนี้กำลังเข้าสู่ยุคเกษตรกรรมแล้วใช่ไหม
เราก็เลยจะมา ใช่พืชมันสำคัญต่อพวกสัตว์ไง
น้องเอาเอาแบบเอาพวกของอะไรนี้ไหมเดี๋ยวพี่ให้มาเลยอะตอนนี้เราเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรมแล้วนะฮะ
เราสามารถประหยัด
ยุคการทำไร่ทำนา จากตอนแรกที่เป็นยุคดึกดำบรรพ์นะฮะมีบล็อกเดียว
อุ้ยพี่ต้นไม้ต้นใหญ่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตัดไม้กับแป๊บนึงแย่ขนาดไหนอะ
นั่นน่ะ
โอ้โห
โอ๊กอะต้นโอ๊กอะ
เก็บไปปะ
เก็บเก็บเก็บไว้ดีกว่าเก็บไว้ดีกว่า
อีกต้นหนึ่งเราก็ตัดไปดีฝ่าโอ้ทุกคนครับคือในตอนนี้ผม จะถามว่าทำไมถึงมีไร่ข้าวหรือก็มีเออไอ้รั้วนี่นะฮะคือว่าผมจะเล่าให้ฟังนะครับก็คือไฟล์คลิปผมหายไปนะฮะทุกคนคืออัดอยู่ดีไฟล์มันหายไปนะครับผมก็เลยแบบต้องมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับทั้งเอ่อกล่องไม้นี่นะครับผมเอาไว้เก็บของแบบเออโคตรมีระเบียบนะฮะโอเคอันนี้จะเก็บไว้พวกแร่นะครับก็เออเก็บไว้อย่างมีระเบียบนะครับตอนนี้ก็กำลังปลูกข้าวอยู่นะครับทุกคนให้ให้น้อง
ส่วนฟาร์มข้าวอันนี้
ให้น้องให้น้องกระต่ายมาปลูกข้าวนะครับ
ทำกับ
ปลูกข้าวเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวมันปลูกแครอทเนี่ยว่ะโอเคแล้วก็มีแฟนสมาชิกใหม่ เออคุณแพะนะครับสวัสดีนะฮะทุกคนก็ประมาณนี้ทุกคน เอ่อประมาณนี้แหละนะทุกคนถ้าไฟล์ไม่หายเราก็สามารถที่จะรู้ได้ว่าผมแบบอะไรมาบ้างนะครับพอดีไฟล์มันหายก็ขอโทษด้วยนะครับทุกคน ไฟล์หายนี่จบเลยนะฮะเราก็ต้องมาแบบอธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างตอนไฟล์มันหายนะฮะโอ้ขุดไปเรื่อยๆอันนี้เข้าสู่เฟสของหินแล้วนะครับ โอเคโอ้อาร์เมทริสเฮ้ยทำไมมันบักบักชอบไปติดอยู่เฮ้ยซอมบี้
ไม่ติดอีกแล้วเหรอ
ซอมบี้ซอมบี้ ซอมบี้โอเคเรียบร้อย
ไม่
มีอะไรน้อง เฮ้ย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 
ไม่ไม่ไม่ซอมบี้มันไล่
อ๋อโอเค
เฮ้ยอะไร อะไร
ฮะอะไรน้อง
ระแวงอะไร
ฮะ
ก็พี่เฮ้ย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 อะไรอ่ะ
ก็ก็ก็เอาเอาเอาเฮ้ยเหรอ ลืมมาละต่างคนต่างตกใจนะฮะอุ้ยบักซอมบี้มาอีกแล้ว
หลังเลย
โอเคมันตายไปแล้วเหรอเหลืออีกกี่บล็อกนะน้องที่เราจะถึงเฟสสาม
มี ผมไม่มั่นใจอ่ะแต่น่าจะประมาณ แปดร้อยกว่าบล็อกมั้ง
แปดร้อยกว่าบล็อกเหรอโหอีกยาวแล้วทุกคนเราก็ขุดไปเรื่อยๆนะครับแบบไม่ต้องรีบไอ้บักซอมบี้ก็
น่าจะ โอ้ยโอ้ย
ช่วยกันช่วยกันโอเคขุดต่อครับเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดอุ้ย
นี่
อุ้ยน้องมาดูดิ เราเจอตัวอะไรด้วย
แป๊บนึงนะ อุ้ยแองเซลอต หมาน้ำหมาน้ำอุ้ยมันจะตายนะเนี่ย
มานะ มันจะตายดิไม่ได้อยู่บนน้ำแล้วเราไม่มีเหล็กด้วย เราตอนแรกเรามีถังน้ำนะครับแต่ว่าน้องทำน้องตกลงไป
จบทะเล
เฮ้ยเราเอาดันค่อยๆดันมันนะครับ
อย่าอย่าดับ อย่าดับ
เข้าไปในน้ำ
ต้องดันมันลงไปก่อนนะครับ
โอเคเดี๋ยวพี่จะ
คน
บังอีกฝั่งหนึ่งให้
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
โอเคพี่บังอีกฝั่งหนึ่ง
น้องลงไป
โอเคเรียบร้อยแบตเหลือยี่สิบอีกแล้วทุกคลิปเลยทุกคน
ลงไปเออลงไปก่อน
โอเค น้องทำขอบดีกว่าทำทำขอบไหมเผื่อตาย
ขอบขอบตรงเนี้ยเหรอ
เออเดี๋ยวพี่ขอเคลียร์บริเวณนี้ก่อน เราต้องการพื้นที่การปลูกนะครับดูดูเหมือนสัตว์จะเบาบางลงนะ แต่ว่าวัวเห็นน้ำตาลก็ยังไม่ตายนะทุกคนเข้ามาให้หมดเลยพวกนี้ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์อะไรก็ตามเข้ามาในนี้ให้หมด พวกแกคือเพื่อนกัน
มันฝรั่ง
โอเค เอามาปนๆกันก่อนเราจะทำการเป็นพ่อค้าพ่อค้าต้นไม้นะครับ พ่อค้าไม้
พี่
มีอะไรน้อง
ต้องมีปกติให้ตรงนี้มันขยายเป็นสีเขียวหน่อยมันดูจืดชืดมาก
สีเขียวๆนี่คืออะไรอ่ะ
เขียวๆก็คือบล็อกหญ้าเจ้าหมูว่าดีเดี๋ยวผสมพันธุ์นะ
เอ๊ะ
ต้องการ
โรยบักบนมิวไม่ได้ มันไม่ใช่ดินอุดมชุ่มชื้นอะ
มันต้องเป็นชุ่มชื้นพี่มีอย่างน้อยพี่มีไอ้นี่ไหม บนมิวจะเอามาใส่ตรงนี้
ไม่ อ๋อนี่นี่นี่เดี๋ยวพี่ให้หมดเลยอ่ะ อันนี้สามสิบสามอันเรามีระเบียบ เราต้องเก็บของตลอดเฮ้ย บักบี้บักบี้ บักบี้มีพวกด้วยบักบี้ผสมพันธุ์กันแล้วมีลูกมีหลาน เหมือนต้นคลิปเด๊ะๆเลยนะฮะจากที่เบาบางตอนนี้ มีชีวิตชีวาขึ้นมากส่วนหมูก็รอแครอทต่อไปนะไอ้พวกโง่
ข้าขอโทษนะ
เฮ้ยเอ็งจะเอ็งจะฆ่าเหรอไม่เอานะน้องเก็บมันไว้เถอะ
อ้าว
เก็บมันไว้เป็นเอกลักษณ์เถอะ
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
ให้มันเฮ้ยมันไม่น่าดีนะถ้าถ้าถ้ามันไปอยู่ไร่ข้าวแล้วอะ มานี่ออกมาจากอาณาเขตของไร่ข้าว เดี๋ยวไปเหยียบอีกเคอุ้ย
ดูสิ
โอ้ ไอแพะแม่งโคตรร้ายเลย แม่ง
แทงชน
เอาแบบชนมาพี่ไกลถึงตรงเนี้ยถ้ามันพี่อยู่ขอบขอบพี่น่าบินไปไกลอ่ะเฮ้ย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  พี่ว่าให้มันไปอยู่ที่ที่มันควรอยู่เลยป่ะ มานี่มาอยู่กับพวกพ้องของเองซะเออนี่แหละดีมาก ไอไอแพะลงฝูง แล้วก็อยู่ในนี้ไปซะ อ้าวน้องหลุดอีกแล้วเหรอน้องหลุดนะทุกคน น้องหลุดแล้วก็หลุดนะครับผมขอเก็บของมั้ง เผื่อตาได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ เพราะว่าถ้า creeper มันมาข้างหลังผมหรือว่ามันเกิดต่อหน้าผมผมคงจะตายนะฮะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำได้คือการเก็บของให้ได้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเนื้อซอมบี้ที่ไร้ประโยชน์ก็ตามแต่เก็บไว้เถอะฮะมันมีประโยชน์เอ้า ออกมาได้ไงวะเฮ้ย นี่แกมันร้าย มาดีเลย ไม่สนใจซะด้วย แต่จะมองหน้ามันไว้แล้วกันนะครับ ผมจะไม่หันหลังให้มัน อย่าอย่า แกมันร้าย แกมันร้ายนะเดี๋ยวผมขอ
มันบักมากเลย
ขอ ขอแก้ปัญหาก่อนนะฮะทุกคน เดี๋ยวผมจะปิดคลิปละ เดี๋ยวปิดคลิปกับน้องเลยแล้วกัน เพราะว่าเราเล่นมานานแล้ว มา เรามาปิดคลิปกันเลยนะฮะ ก็ผมเล่นมาแล้วสามคน แล้วก็สองคนหลังจากนั้นก็ปิดคลิปคนเดียวครับ เพราะว่าน้องเข้าไม่ได้นะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกันกด subscribe ให้ผมไปถึง
ครับผม
สองพัน sub ด้วย ตอนนี้ผมถึง หนึ่งพัน sub แล้วนะครับ โอเค ทุกคน โอ้ย เผลอวางมาแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับน้องกล่าวลาคนดูเลย
บ๊ายบายครับ
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
เขา มีแค่เสียงวิญญาณเท่านั้น แต่ skin เขาไม่มา ไม่สิ ไอ ดี เขาไม่มาแล้วฮะ โอเคเดี๋ยวไปแล้วนะทุกคน
ผม
เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
เหลือแค่วิญญาณครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า